สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ เพื่อใช้ในงานวิทยุกระจายเสียงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งทดสอบให้หลวงพ่อดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ
สามพัน
มันจะใส่ตัวต้านทานมาให้เราใช้ไม่เกินประสิทธิภาพประมาณ 70-80%ของตัวเครื่อง
เนี่ย
มันใส่ตัวอ่านตัวต้านทานมา เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ได้ประมาณ 8 6 48 ประมาณ 4,800 วัตต์ ไม่หมายถึงว่าใช้ไฟไม่เกิน 4,800 วัตต์
พร้อมๆกัน
ใช่ครับ ไม่ไม่ว่าเราจะเปิดคอม เปิดพัดลม เปิดทีวีอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยก็คือไม่เกิน
อือฮึ
4,800 วัตต์ ใช่ครับ
โอเค พอ ก็ก็อ่ะเล่าให้ฟังนะ ของพระอาจารย์น่ะมีแค่หนึ่งคอมพิวเตอร์สองตัว มิกเซอร์ตัวหนึ่งจอดับก็ได้ ถ้ามันกำลังออกอากาศอย่างนี้ยนะ
ครับ
ทีนี้จำเป็นมากที่สุดก็คือ ไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้พวกเนี้ยให้มันเลี้ยงได้ทั้งคืน หมายถึงอะนะ
อ๋อ แค่ลำพังไอ้ตัว UPS เนี่ยมันได้ไม่นานใช่ไหม
อืมมันสิบนาทีก็ไปแล้ว
สิบนาทีก็หมด
ถ้าไม่มีไฟมา
สิบสองแปด
จบ
สิบสองแปดเก้าสิบหกเก้าสิบหก
เอาลองลองดู
เก้าสิบหกวัตต์ต่อชั่วโมง แสดงว่าไอ้คอมนี่ กินไฟมากกว่า มากกว่าร้อยวัตต์ทั้งใช่ไหมฮะทั้งเครื่อง
ไอเนี้ยมันไม่ใช่ของใหม่นะ มันของเก่ามันถึงแบตเตอรี่อ่ะมันไม่ทนอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค โอเค
เออ
เอาเปิดเสาอะได้
ทีนี้ถามพอเราใช้อันนี้ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ไอ้เครื่องส่งเราเนี่ยมันในห้องนั้นก็ประมาณก็เนี่ยไฟที่เป็น AC โวลต์เนี่ย
ครับ
มันก็ใช้ห้องส่งอันนั้นนะนะ
สองพันแล้วก็มีอะไรอีกครับทีนี้
ก็ในห้องนั้นก็มีใช้ประมาณนั้น เพราะมันมีแอร์ตัวหนึ่งกับเครื่องส่ง
สำรองเฉพาะเครื่องส่งใช่ไหมครับ
อืม